ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท เอส แอนด์ เอส Media จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ บริษัทโคเรีย แอล อี ดี แอนด์ Equipment จำกัด เครือสหพัฒน์คนดีสินค้าดีสังคมดี
เวที คนเก่ง
สวัสดีครับได้เวลาของเวทีคนเก่งครับรายการแข่งขันตอบคำถามชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของน้องๆระดับมัธยมศึกษาครับช่วงนี้ครับเป็นการหาตัวแทนในแต่ละสายนะครับซึ่งสายหนึ่งและสองนั้นเราทราบกันไปแล้วจากสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้ครับสองทีมที่มีคะแนนนำของสายที่สามครับคะแนนสูงสุดนะครับสองทีมจะมาพบกันเพื่อหาหนึ่งเดียวเป็นตัวแทนสายที่สามและสองทีมนั้นคนเก่งของเรามาจากโรงเรียนไหนจังหวัดอะไรเป็นใครกันบ้างไปพบกันได้เลยครับ สองคนเก่งจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพมหานครฟิตความรู้มาเต็มที่เพื่อมาชิงชัยกับโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมจังหวัดสุโขทัยโรงเรียนใดจะคว้าแชมป์ของสายที่สามเพื่อไปแข่งขันต่อตามไปลุ้นไปเชียร์กันเลย คนเก่งทีมสีแดงครับโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมจังหวัดสุโขทัยครับ
เวที คนเก่ง
คนเก่งทีมสีเขียวครับโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพมหานครครับ
เวที คนเก่ง
และช่วงแรกของทั้งสองทีมก็คือช่วงร้อยเรื่องรอบโลกครับ ช่วงร้อยเรื่องรอบโลกสนับสนุนโดย เครือสหพัฒน์คนดีสินค้าดีสังคมดี โฟร์ เอ็ม Multimedia โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง เก้า บขส.นั่งเพลินเดินทางปลอดภัยโทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ คำถามรอบแรกครับแต่ละทีมจะมีคำถามอยู่สามข้อและแต่ละข้อมีสามตัวเลือกและเวลาสิบห้าวินาทีในการตอบครับตอบถูกห้าสิบคะแนนครับ ถ้าถูกสามข้อนอกจากหนึ่งร้อยห้าสิบเต็มแล้วมีโบนัสให้อีกสามสิบคะแนนเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนและทีมที่จะได้ตอบก่อนนะครับจากการจับฉลากเลือกชุดคำถามและการตอบนะฮะคือสุโขทัยวิทยาคมครับทีมสีแดง ตื่นเต้นไหมครับสิริกุลยาและกิรติ ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะฮะมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังตื่นเต้นทำไงดีครับให้หายตื่นเต้น
ต้องเตรียมตัวมาให้พร้อม
อ่าซึ่งเตรียมมาอย่างดีแล้วใช่ไหม
ครับผมถ้าเราเตรียมมาพร้อมแล้วเนี่ยความตื่นเต้นก็จะหายไปครับ
โอ้โหนี่ใช่เลยนะฮะเริ่มเลยนะครับข้อที่หนึ่งครับใครเป็นนางเอกในบทละครนอก ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สอง หนึ่ง บุษบา สอง สีดา สาม รจนา ข้อไหนครับ
บุษบาค่ะ
ตอบบุษบานะฮะข้อหนึ่งนะฮะบุษบาทำไมตอบข้อหนึ่งบุษบาครับ
เคยอ่านวรรณคดีครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่าครับ
ไม่แน่ใจเลยทั้งคู่นะฮะแต่เลือกมาแล้วบุษบาเป็นคำตอบที่ ผิดครับไม่ใช่ฮะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสามครับรจนาครับ รจนาเป็นนางเอกในบทละครนอกเรื่องสังทองส่วนอีกบุษบาคือนางเอกบทละครในเรื่องอีเหนาส่วนสีดานางเอกในบทละครในเรื่องรามเกียรติ์นะครับไม่ถูกในข้อแรกมาดูข้อสองครับ ข้อใดเป็นสกุลยศลำดับสุดท้าย หนึ่ง หม่อมราชวงศ์ สอง หม่อมหลวง สาม หม่อมเจ้าข้อไหนครับ
หม่อมหลวงครับ
หม่อมหลวงข้อสองนะฮะปรึกษากันอยู่นานมากจนเกือบหมดเวลาทำไมครับลังเลอะไร
เหมือนได้ยินบ่อยครับเลยไม่แน่ใจว่าลำดับไหนสูงกว่าครับ
อ๋อ ในที่สุดเลือกหม่อมหลวงนะฮะหม่อมหลวงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับห้าสิบคะแนนฮะ
คนเก่ง
หม่อมหลวงเป็นสกุลยศลำดับสุดท้ายผู้สืบทอดต่อจากหม่อมหลวงเป็นสามัญชนแต่จะมีคำว่าณอยุธยาต่อท้ายนามสกุลนะครับหม่อมเจ้าเป็นสกุลยศรองจากพระองค์เจ้านะครับแล้วรองจากหม่อมเจ้าจะเป็นหม่อมราชวงศ์จากนั้นค่อยเป็นหม่อมหลวงนะครับมาลุ้นข้อสามต่อครับสารละลายที่มีค่า พี เอช เท่ากับหก มีสภาพเป็นอะไร หนึ่ง กรด สอง กลาง สาม เบส ข้อไหนครับ
กรดค่ะ
กรดนะฮะข้อหนึ่งนะครับ อันนี้คือเหมือนกับง่ายมากหรือเปล่าไม่ต้องปรึกษากันเยอะหรือยังไงใช่ไหม
ค่ะ
หรือยังไม่ค่อยมั่นใจอยู่ว่าจะถูกหรือผิดอย่างนี้แหละฮะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะครับกรดเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เวที คนเก่ง
พี เอช น้อยกว่าเจ็ดจะเป็น
กรดครับ
กรดนะฮะเท่ากับเจ็ดเป็น กลางถ้า พี เอช มากกว่าเจ็ดเป็น
เบส
เบสนะฮะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่เราควรจะรู้สำหรับการเรียนเคมีหรือวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะครับ ถูกไปสองข้อหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ
เวที คนเก่ง
มาลุ้นทีมต่อไปครับนวมินทร์เตรียมน้อมครับณัฐวุฒิเรือนใจหวังหนึ่งร้อยแปดสิบไหม
ครับ
ฟังค่ะ
หวังแน่ๆนะฮะ แล้วเตรียมตัวมายังไงเพื่อจะให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ
หาข้อมูลจากเว็บบ้างหนังสือบ้างค่ะ
แบ่งกันไหมว่าใครจะอ่านช่วงไหนยังไง
แบ่งครับ
ทำงานเป็นทีมนะฮะ
ครับผม
ครับอ้าวล่ะงั้นตรงนี้ต้องพร้อมแล้วนะเริ่มเลยนะครับข้อหนึ่งครับ สัญลักษณ์ของวันเอดส์โลก คืออะไร หนึ่ง โบแดง สอง โบเหลือง สาม กากบาทแดงข้อไหนครับ
ตอบข้อสามค่ะ
ตอบข้อสาม กากบาทแดงนะฮะทำไมเลือกข้อนี้ครับ
มีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเลยนะฮะโอ้โหค่อนข้างมั่นใจด้วยนะครับกากบาทแดงมีคำตอบที่ ผิดครับ ไม่ใช่ครับ ที่ถูกต้องคือสัญลักษณ์โบแดงครับข้อหนึ่งครับแสดงถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี กับผู้ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเอดส์ทั้งหลายครับวันที่หนึ่งธันวาคมของทุกปีจะเป็นวันเอดส์โลกนะฮะโบเหลืองเป็นสัญลักษณ์ของความหวังส่วนกากบาทแดงอันนี้เราเห็นเยอะเป็นสัญลักษณ์ของกาชาดครับ ไม่ถูกต้องนะครับข้อแรก อ่ะไม่เป็นไรลุ้นต่อในข้อต่อไปนะฮะ มงคลชีวิตประการที่สามสิบแปด คืออะไร หนึ่ง จิตเกษม สอง เห็นอริยสัจ สาม จิตปราศจากธุลี
ตอบข้อสามครับ
ตอบข้อสามจิตปราศจากธุลีเราเคยได้ยินมงคลสามสิบแปดประการนะฮะนะแต่ประการไหนเริ่มมายังไงอันไหนแล้วนี่เราถามสามสิบแปดนะครับสุดท้าย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจิตปราศจากธุลีใช่ไหมฮะ
มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบสุดท้ายแล้วก็น่าจะโล่งแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อ่าตอบข้อสามจิตปราศจากธุลีเป็นคำตอบที่ ที่ผิดครับไม่ใช่ฮะ คือข้อหนึ่งครับจิตเกษมนะฮะจริงๆใกล้เคียงกันมาก มงคลชีวิตประการที่สามสิบแปดคือจิตเกษมหมายถึงสภาพจิตที่หมดกิเลสแล้วนะครับส่วนเห็นอริยสัจเป็นมงคลประการที่สามสิบสามคือความจริงอันประเสริฐส่วนที่น้องเลือกนะฮะจิตปราศจากธุลีเป็นมงคลประการที่สามสิบเจ็ดครับ คือจิตสะอาด นะครับลุ้นต่อครับข้อสามครับ ทีมฟุตบอลหงส์แดงแห่งเกาะอังกฤษคือทีมใด หนึ่ง อาร์เซนอล สอง ลิเวอร์พูล สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ข้อสองค่ะ
ลิเวอร์พูล เป็นแฟนลิเวอร์พูลไหมฮะ
เพื่อนเป็นค่ะ
เป็นครับ
เอาเพื่อนเป็นณัฐวุฒิเป็นเหรอ
ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เวที คนเก่ง
อ้าวถามทีมอื่นบ้างอาร์เซนอลฉายาคือทีม
ปืนใหญ่ป่ะคะ
ปืนใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ผี
แต่ถ้ายังเป็นทางการก็ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลมาดูสรุปคะแนนทั้งสองทีมครับเมื่อแข่งขันรอบแรกจบไปนะครับทีมสีเขียวครับนวมินทร์เตรียมน้อมห้าสิบคะแนนครับ
เวที
ทีมสีแดงครับสุโขทัยวิทยาคมหนึ่งร้อยคะแนน
เวที คนเก่ง
ถือเป็นการเริ่มต้นอุ่นเครื่องในรอบแรกบางทีมเครื่องอาจจะยังไม่ร้อนนะฮะมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาดสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วงเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาด สนับสนุนโดย ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ ช่วงที่สองครับเสน่ห์เมืองต้องห้ามพลาดวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบเพื่อหาตัวแทนสายที่สามนะครับน้องจะมีโอกาสเลือกทีมละสองภาพโดยสลับกันเลือกแล้วสิบห้าวินาทีคือเวลาที่จะต้องตอบนะฮะตอบถูกแปดสิบคะแนนครับไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่เลือกภาพนั้นก็จะมีโอกาสขโมยแปดสิบคะแนนนี้ไปถ้าตอบถูกทีมที่จะได้เลือกภาพก่อนครับทีมสีแดงครับสุโขทัยวิทยาคมเลือกภาพไหนดีครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยมาดูภาพกันครับ โบราณสถานที่เห็นอยู่ในภาพนี้มีชื่อว่าบ้านหลวงรับราชทูตตั้งอยู่ที่จังหวัดลพบุรีสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อรับรองเอกอัครราชทูตจากประเทศฝรั่งเศสและยังเป็นที่อยู่อาศัยของขุนนางชาวกรีกท่านหนึ่งด้วยคำถามครับ ขุนนางชาวกรีกท่านนี้ มีชื่อว่าอะไรครับ หมดเวลาครับไม่ตอบนะฮะโอ้โหน่าเสียดายมากโอกาสขโมยคะแนนมาแล้วครับน้องมินเตรียมน้อมครับสิบห้าวินาทีครับ
คอนสแตนติน ฟอลคอนครับ
คอนสแตนตินฟอลคอนมาแบบดังฟังชัดและมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ถูกต้องครับ คอนสแตนตินฟอลคอนหรือเจ้าพระยาวิชาเยนเป็นขุนนางชาวกรีกครับบ้านหลวงรับราชทูตเป็นอาคารที่สร้างด้วยอิฐครับเป็นสถาปัตยกรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการแบ่งออกเป็นสามส่วนคือทิศตะวันตกเป็นที่พักของเจ้าพระยาวิชาเยนส่วนกลางเป็นโบสถ์ในศาสนาคริสต์และส่วนทิศตะวันออกเป็นที่พักของคณะทูตครับ ถูกต้องนะฮะและจะได้เลือกภาพต่อไปด้วย ภาพไหนครับ
ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ ค่ะ
ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ มาดูภาพกันครับ ภาพนี้สวยงามมากนะฮะเป็นภาพแสงแรกของประเทศไทยที่มองจากบนภูเขาหากยืนอยู่ตรงนี้นะครับสถานที่นี้จะมองเห็นแสงอาทิตย์ยามเช้าก่อนใครเพื่อนเลย คำถามครับจุดแรกของประเทศไทยที่มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นคือที่ใดครับ
ผาชนะใดครับ
ผา
ชนะใดครับ
ทำไมไม่ปรึกษาไม่ต้องคิดอะไรเลยครับตอบเลยทันทีเหมือนกัน
ไม่ต้องคิดแล้วครับ เห็นภาพก็รู้แล้วครับ
ตรงจุดนี้ใช่ไหมถึงจะเห็นแสงแรกแสงอาทิตย์แรกผาชนะใด
ครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ผาชนะใดเป็นจุดที่ใช้ในการคำนวณเวลาพระอาทิตย์ขึ้นครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งพืชพันธุ์และสัตว์ป่าภายในเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มยังมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจอีกมากมายนะครับอย่างเช่นเสาเฉลียงเสาหินธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำและลมใครชอบเที่ยวแบบธรรมชาติและผจญภัยต้องไปที่นี่หาเวลาไปเที่ยวให้ได้นะครับเอาละครับภาพที่สามคราวนี้เป็นโอกาสของสุโขทัยวิทยาคมครับเลือกภาพเพื่อทำคะแนนครับภาพไหนดี
สหกรุ๊ปค่ะ
สหกรุ๊ปเครือสหพัฒน์คนดีสินค้าดีสังคมดีมาดูภาพกันครับ นี่คือการแสดงเต้นรำกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่ในประเพณีที่ชาวอาคาจังหวัดเชียงรายเรียกว่า แย้ขู่อาเพลจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนเพื่อฉลองให้กับพืชผลที่มีความเจริญงอกงามรอเก็บเกี่ยวนะฮะ คำถามครับ แย้ขู่อาเพล คือประเพณีอะไรครับ
โลชิงช้าครับ
โลชิงช้าเหรอฮะ ทำไมตอบโลชิงช้า
เคยได้ยินว่าเป็นประเพณีของชาวอีก้ออาคาครับ
โลชิงช้าคำตอบที่ถูกต้องครับ
เวที คนเก่ง
ประเพณีโลชิงช้าหรือแย้ขู่อาเพลเป็นพิธีกรรมที่มีคุณค่าทางภูมิปัญญาและเกี่ยวพันกับการดำรงชีวิตประจำวันของชาวอาคาครับหากใครอยากไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวอาคาสามารถไปกันได้ที่บ้านหล่อชาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับและภาพสุดท้ายจะเป็นภาพที่นวมินทร์เตรียมน้อมจะตอบเพื่อทำคะแนนทิ้งห่างออกไปอีกนะครับภาพของหนองโพสมายอร่อยโดนใจได้ไฟเบอร์มาดูภาพกันครับ ที่เห็นอยู่นี่คือสะพานสารสินจังหวัดภูเก็ตมีชาวเลอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้ๆกันชื่อบ้านท่าฉัตรชัยครับคำถามครับ ชาวเลที่อาศัยอยู่ที่นี่คือกลุ่มชาติพันธุ์ใดครับ
กะเหรี่ยงค่ะ
กะเหรี่ยงแล้วฮะ กะเหรี่ยงคำตอบที่ ผิดครับไม่ใช่ครับโอกาสขโมยคะแนนเพื่อจะแซงมาแล้วนะฮะ สุโขทัยวิทยาคมครับสิบห้าวินาทีครับ
ซิมิลันครับ
อะไรนะฮะ
ซิมิลันครับ
ซิมิลัน ซิมิลันเป็นชื่อกลุ่มชาติพันธุ์เหรอครับ
จะเคยอ่านหนังสือแล้วเจอแบบพวกหนังสือท่องเที่ยวครับ
ซิมิลันเป็นคำตอบที่ ที่ผิดครับไม่ใช่ครับ ชาวมอร์แกนหรือมอร์เกลนก็ได้นะครับ ชาวมอร์แกนหรือมอร์เกลนมีการใช้ชีวิตร่วมกับชาวบ้านหรือชาวเมืองอย่างกลมกลืนครับส่วนใหญ่ผู้ชายจะทำอาชีพประมงเช่นกระชังเลี้ยงกุ้งมังกรส่วนผู้หญิงจะแกะหอยตีบอยู่ที่บ้านครับนอกจากนี้เมื่อนักท่องเที่ยวไปเยือนก็จะมีการแสดงรองเงงของลูกหลานชาวมอร์เกลนต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยมาสรุปคะแนนหลังจากแข่งเสร็จไปสองรอบดีกว่านะครับทีมสีแดงครับสุโขทัยวิทยาคมมีหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนครับ
เวที คน
ทีมสีเขียวครับนวมินทร์เตรียมน้อมมีสองร้อยสิบคะแนน
เวที คนเก่ง
คะแนนต่างกันเพียงแค่ สามสิบ คะแนนเท่านั้นนะครับ โอกาสที่ใครจะเป็นตัวแทนสายที่ สาม ยังเปิดกว้างทั้งคู่ขึ้นกับคะแนนในรอบหน้าซึ่งเป็นคำถามภาษาอังกฤษ แต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วง English Quiz
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ English Quiz ครับกับครูเอพัชรีรักษาวงมาแล้ว
ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนอะว่าแชมป์ประจำสัปดาห์นี้
ครับ
จะเป็นทีมไหนโรงเรียนไหนห่างกันไม่เยอะนี่
สามสิบคะแนนเท่านั้นนะครับกติกาเหมือนเดิมครับหกตัวอักษรที่เดี๋ยวครูเอจะให้ไปให้น้องเลือกมาอย่างน้อยๆสี่ตัวอักษรมาเขียนเป็นคำภาษาอังกฤษนะครับสี่ ห้าหรือหกมาเขียนเป็นคำแล้วก็แปลภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยนะฮะคำละยี่สิบคะแนนแต่ถ้าเป็นหกตัวอักษรเพิ่มมาอีกห้าสิบนะครับคำนั้นจะกลายเป็นเจ็ดสิบคะแนน
ค่ะ
ในเวลาหนึ่งนาทีครึ่งครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันว่า หก ตัวอักษรเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างค่ะ
มาเลยครับ
R I O N S E เห็นชัดๆแล้วอะ
อืมเวลาหนึ่งนาทีครึ่งนะครับน้องๆหกตัวอักษรเนี่ยเอาไปเขียนเป็นคำอะไรได้บ้างลองนึกดูพร้อมนะครับเอาให้เล็งก่อนพร้อมนะครับเริ่มครับ
เขียนคำศัพท์ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆ สะกดให้ถูกต้อง แปลให้ถูกต้อง คำศัพท์บางคำมีหลายความหมาย ระวังนะคะ ตัวอักษรเนี่ยห้ามใช้เกินไปกว่าที่ปรากฏ หก ตัวนั้นนะคะ สะกดให้ถูกนะคะ
ใช่ผ่านไปแล้วห้าสิบสองวินาที
ถ้าคิดไม่ออกนะคะ ลองใช้พื้นที่ข้างล่างเนี่ยเขียนเขียนเขียนไปก่อนก็ได้
อีกยี่สิบห้าวินาทีครับ
หมดเวลา
หมดเวลาได้คำกันเยอะมากนะฮะไปตรวจทีมที่มีคะแนนตามอยู่ดีกว่าทีมสีแดงครับสุโขทัยวิทยาคม
ได้ค่ะ
ตามอยู่เพียงสามสิบคะแนนก็จริงนะครับแต่ต้องดูว่าจะทำได้เท่าไหร่
มีคำว่า rise ที่แปลว่าขึ้นถูกต้อง มี nose แปลว่าจมูกถูกต้อง
ฮะ
noise คือเสียงถูกต้อง คำนี้เนี่ยนะคะจะมี negative connotation จะมีความหมายลบก็คือเสียงที่ไม่พึงประสงค์
อืมฮะ
noise Rose คือดอกกุหลาบถูกต้อง iron คือเตารีด ถูกต้อง
ออกเสียงว่าไงนะครับครูเอ
Iron I'm ironing the clothes ironing the clothes ก็
Iron Iron Iron
ก็มีนิดนึงแหละแต่มันไม่ไม่ไม่ชัดเจน
อ๋อ Iron Man
Iron Iron Man
Iron Man
yeah โอเค sign คืออัตราส่วนระหว่างข้ามกับฉาก Give it to you benefit of the doubt okay Sore แปลว่าแสบ yes Rise ซ้ำนะคะ no ซ้ำนะคะ Sore ซ้ำค่ะไปแล้วนะคะ
ฮะ Thor ครับ
Noise
ซ้ำฮะ
อันนี้ซนเหรอ แต่ไม่เป็นไร ตรงนู้นถูกต้อง อันนี้คืออะไรคะ What is this? No? Okay, but these were very good.
ครับ
You did great as a team.
อืม
We have all together
เจ็ดคำหนึ่งร้อยสี่สิบคะแนน
เวที คนเก่ง
ไปฝั่งนู้นกันนะคะ
ครับ
โอเค never mind. Rise คือขึ้นถูกต้องนะคะ Sign คือค่า sign ให้นะคะ อ่ะ noiser มันมี louder ที่แปลว่าเสียงดัง
อืม
นะคะ อันนี้ต้องตัด R ออกไปตัดดังออกไปถึงจะถูกต้อง
อืม
Nose จมูก rose กุหลบ
กุหลบ
กุหลบผิดนะ กุหลบไม่ใช่กุหลาบ
ครับ
โอเค sore แสบถูกต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ นี้มีสี่
สี่คำ
นะคะ Nose ไปแล้ว rose ให้ค่ะ
ถูก ฮะ
Sire sire แปลว่า คนที่เรานับถืออาจจะเป็นเจ้านะคะ ที่เป็นผู้ชาย
อืม
อันนี้นึกว่า sign ใช่ไหมลงชื่อลงนาม
อืม
อุ้ยเสียดายเนาะ
ฮะ
S I R E โอ้โอเค you can't get that one. Noise โอ้ได้นะคะ rise ขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนั้น
ครับ
สี่ ห้า หก
หกคำหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนครับ
เวที คนเก่ง
มาสรุปคะแนนของแชมป์ประจำสายที่สามนี้กันก่อนนะครับ หลังจากแข่งเสร็จอูสูสีมาก
มาก ๆ นะคะวันนี้
ครับ ทีมสีแดงครับ โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมจังหวัดสุโขทัยมี สามร้อยยี่สิบ คะแนนครับ
เวที คนเก่ง
ทีมสีเขียวครับนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพมหานครมี สามร้อยสามสิบ คะแนน แชมป์ประจำสายที่สามครับ
เวที คนเก่ง
คุณประภาสิริทองโกดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์กตัญญูมอบทุนการศึกษา ห้าพัน บาท และกระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูให้แก่แชมป์ประจำสายที่สามมอบทุนการศึกษา สามพัน บาท และกระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูให้แก่รองแชมป์ประจำสายที่สามแหมแชมป์สายที่สามตัดสินกันหวุดหวิด
สูสี
สิบ คะแนนเท่านั้นครับ
คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า bonus word คืออะไรยังไม่ออกเลยนะ
ใช่ฮะ
คำศัพท์เนี่ยนะคะเริ่มต้นด้วย S
Senior
ซีเนียร์
senior ความหมายคืออะไรคะต้องเขียนความหมายให้ถูกต้องด้วย
แปลว่า
รุ่นพี่ครับ
รุ่นพี่
รุ่นพี่
รุ่นพี่ senior มีความหมายด้วยนะคะ
ครับ
มันคือความเป็นอาวุโสหรือว่า
อืม
เหนือกว่าในเรื่องของอายุหรือว่าเรื่องของประสบการณ์ลักษณะอย่างนั้นไป
ครับ อืม ครับ
โอเค
ถ้าตรงข้ามกับ senior ก็
Junior.
junior
Junior very good
อืม ครับ แล้วถ้าอยากเข้าไปลองตอบคำถามเพื่อจะฝึกฝนตัวเองนะครับ ที่แฟนเพจของเราก็มีให้ได้ลองตอบกันด้วย เวทีคนเก่งพิมพ์ภาษาไทยได้เลยใน Facebook Fanpage นะครับ ในนั้นก็จะมีถึงข่าวคราวของรายการว่าไปถึงไหนกันแล้วใครเป็นแชมป์บ้าง ก็ติดตามกันได้ อย่าลืมกด
ค่ะ
like and share กันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนหน่วยงานองค์กรไหนอยากสนับสนุนการศึกษาไทยผ่านการใช้กระดาษถ่ายเอกสารกตัญญูก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กตัญญู ดอท โอ อาร์ จี ครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เวทีคนเก่ง